ดีค่ะพี่น้องที่รักวันนี้ก็จะทำ หมูอบสามเกลอนะคะเพื่อนๆนะวันนี้เรามาลองทำกันนะคะ เราก็จะเอาซี่โครงนะคะซี่โครง อบสามเกลอไปต้มก่อนนะคะเพื่อนๆนะมาหั่นหมูกันนะคะ เราก็จะหั่นหมูเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ หั่นหมูเป็นชิ้นๆก่อนค่ะเพื่อนๆไปต้มก่อนนะคะ20 นาทีค่ะ ต้มเสร็จแล้วเราค่อยเอามา ปรุงเครื่อง ค่อยอบนะคะเพื่อนๆ เราก็นำหมูไปต้มก่อนนะคะ นำหมูทั้งหมดไปต้มก่อนค่ะค่อยมาปรุงเครื่องต้ม20 นาทีค่ะเพื่อนๆ เราก็นำหมูลงต้มนะคะ ต้มไว้20 นาทีนะคะก็เอามาคลุกเครื่องค่ะ ครบ20 นาทีแล้วนะคะเราก็จะนำไปคลุกเครื่องนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเตรียมโขลกนะคะ กระเทียมหัวครึ่งรากผักชี3พริกไทย20 เม็ดนะคะ3คือโขลกไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ โขลกเสร็จแล้วเราก็ใส่เลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆน้ำตาลนะคะ ผงนัวไปครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ น้ำมันหอยช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ เราไม่ใส่ถุงมือนะคะเพราะว่าเราทำทานเองเราไม่ได้ทำขายเนาะ คลุกเข้าไปค่ะเพื่อนๆ ใช้หมู1 กิโลนะคะ เราก็ใส่เครื่องอบเลยนะคะไปอบค่ะ ไม่อบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อบซี่โครงนะคะ3 เกลือค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยค่ะ กินกับข้าวเหนียวน้ำจิ้มก็ได้ไม่เอาน้ำจิ้มก็ได้นะคะเพื่อนๆอร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ